ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นทุบตัวตุ่นนะ แต่มางวดนี้มาเป็นทุบหัวไดโนเสาร์แทนนะครับ มาเป็นแบบภาษาจีนนะผมก็อ่านไม่ออกหรอก ครับมีวิธีใช้งานแล้วก็วิธีเล่นนะ เหมาะให้เด็กๆนะประมาณมากกว่าสามขวบขึ้นไปเล่นนะครับ เพราะว่า หัวไดโนเสาร์มันยังเล็กอยู่นะ อ่า เดี๋ยวแกะออกมาหน่อยละกัน ในชุดก็จะมีแบบไดโนเสาร์เป็นไข่นะครับเป็นพลาสติกเอานะเบาๆแล้วก็มีไดโนเสาร์ทีเร็กซ์อันอันนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน แล้วก็จะมีค้อนทุบตัวตุ่นมาให้ ค้อนอันหนึ่ง อ่า กับตัว กับเอาที่เอาไว้ใช้ทุบตัวตุ่นอ่านี่ไงครับช่องใส่ถ่านด้านล่างนะใช้ถ่าน สอง เอ ครับ สองก้อน อ่าโอ้เดินเลยเดี๋ยวเดี๋ยว สวิตช์อยู่ไหนโอ้นี่ไงไงสวิตช์อยู่นี่อ่านะครับ ไงอ่ากดสวิตช์อยู่นี่นะ ครับมันก็เหมือนกับคล้ายๆตกปลานั่นแหละนะแต่ว่ามาเป็นทุบตัวตุ่นแทน เป็นหัวทีเร็กซ์นี่ไงหัวทีเร็กซ์ โอ้ดึงไม่ออกครับโอ้ดึงไม่ออกนะ มาเป็นแบบหัวทีเร็กซ์แล้วก็หัวไทรเซราทอปส์นะครับ เหมาะให้เด็กๆนะไปทุบกันเล่นนะครับอืม อ่า เดี๋ยวงั้นมาลองให้เด็กๆมาเล่นกันดูบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงดีกว่านะมารับชมกัน
ไป
กดเลย ครับทุบดังๆเลยครับอืม ของเล่นชิ้นนี้ก็ยังเหมาะให้เด็กๆนะมากกว่าสามขวบขึ้นไปเล่นนะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นนะครับชุดนี้นะ เดี๋ยวให้ดูต่ออีกสักพักละกัน แล้วก็จะจบคลิปครับ อ่าทุบเลยครับทุบเลยอ่าทุบอีก
พูดยังยังเหรอ
ครับ
พูดยังยัง
ครับ
กูมาไปไปไปกูมาไป กูมาไปไปไปกูมาไปไป
คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ